สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่หางานสมัครงานกลับมาพบกับเจนอีกแล้วนะคะ ในคลิปนี้เจนมีตำแหน่งงาน เป็นงานพ่อบ้านแม่บ้าน ไม่จำกัดอายุ ไม่จำกัดวุฒิการศึกษา พร้อมสวัสดิการดีๆ มาฝากกันค่ะ แต่ก่อนอื่นเลยนะคะ ก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เจนด้วย ส่วนท่านไหนที่ยังไม่ได้กดติดตาม ก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดตำแหน่งงานดีๆ ที่เจนได้นำมาอัปเดตให้ สำหรับงานในวันนี้ค่ะ ด้วยทางบริษัท Distone International จำกัดนะคะ อยู่ที่อำเภอบางเลน จังหวัดนครปฐม ประกาศรับสมัครนะคะ งานพ่อบ้านแม่บ้าน ปฏิบัติงานที่จังหวัดนครปฐมรายได้นะคะ อยู่ที่วันละ สามร้อยสามสิบเอ็ด บาทต่อวัน โดยครั้งนี้ค่ะ ทางบริษัทประกาศรับ สาม อัตรา คุณสมบัติของผู้สมัครในครั้งนี้นะคะ ไม่จำกัดเพศ จะเป็นเพศหญิงหรือเพศชายก็ได้ ไม่จำกัดอายุ ไม่จำกัดวุฒิการศึกษา ถ้ามีประสบการณ์ก็จะรับพิจารณาเป็นพิเศษด้วย ใครที่อยู่แถวนั้นแล้วอยากสมัครนะคะ มีคุณสมบัติตามนี้ ก็ลองไปสมัครกันดูนะคะ โดยสวัสดิการของที่นี่ค่ะ ที่มีให้กับพนักงานนะคะ ก็จะมีชุดยูนิฟอร์มให้มีโบนัส มีเบี้ยขยัน มีตรวจสุขภาพประจำปี มีกองทุนประกันสังคม กองทุนเงินทดแทน มีงานเลี้ยงสังสรรค์ประจำปี มีรางวัลพนักงานดีเด่นนะคะ มีรถรับส่ง มีการเปิดบัญชีให้ มีหอพักรายวันนะคะ มีออฟฟิศทำงานต่างๆนะคะ ก็วันหยุดต่างๆ อันนี้ก็เป็นสวัสดิการของทางบริษัทนะคะ โดยใครที่สนใจอยากสมัครเรามาดูวิธีการสมัครกันค่ะ เลือกสมัครได้หลายช่องทางเลยค่ะ ช่องทางแรกคือส่งใบสมัครนะคะ พร้อมเรซูเม่มาทางอีเมลของทางบริษัท หรือจะสมัครผ่านทางเว็บจ็อบไทยก็ได้ หรือใครที่อยู่ใกล้นะคะ ก็ลองไปสมัครด้วยตัวเองที่บริษัทก็ได้ หรือใครจะส่งจดหมายนะคะ สมัครงานไปทางไปรษณีย์ก็ได้ หรือว่า ใครที่กรอกใบสมัครนะคะ มีผลสัมภาษณ์ผ่านแล้วเขาก็จะนัดเริ่มงานทันทีนะคะ สำหรับใครที่สนใจมีหลายวิธีให้เลือกสมัครเลยนะคะ ลองไปสมัครกันดูค่ะ ซึ่งบริษัทแห่งนี้นะคะ จะตั้งอยู่ที่ เลขที่ สี่ หมู่ เจ็ด นะคะ ตำบลบางปลา อำเภอบางเลน จังหวัดนครปฐม สำหรับใครที่สนใจอยากเดินทางไปสมัครก็ไปตามที่อยู่นี้ หรือใครนะคะไม่สะดวกเดินทางไปสมัครด้วยตัวเอง ก็สามารถสมัครผ่านทางอีเมลตัวสีแดงๆนี้ได้เลยนะคะ สะดวกช่องทางไหนลองติดต่อลองสมัครกันดูค่ะ หรือใครนะคะต้องการให้เจนหางานประเภทไหน สามารถคอมเมนต์บอกเจนได้ ถ้ามีก็จะรีบนำมาอัปเดตให้เช่นเดียวกัน และสำหรับวันนี้นะคะ เจนเองต้องขอตัวลาไปก่อน และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ